Abraham Hicks นำเสนอกฎของแรงดึงดูดตอนที่ 4 การเข้าใจเรื่องการสั่นสะเทือนเล็กน้อย และการรู้จักตัวเองสามารถช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้ดีขึ้นมาก เมื่อคุณรู้สึกตื่นเต้นหรือรู้สึกขอบคุณ นั่นหมายความว่าคุณกำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่ตรงกับตัวตนจริงของคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกโกรธหรือไม่มั่นคง นั่นหมายถึงคุณกำลังมองโลกในแบบที่แหล่งกำเนิดของคุณไม่เคยมอง เพราะแหล่งกำเนิดนั้นโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ต้องการเห็นมากขึ้นเท่านั้น ในจักรวาลนี้ไม่มีการยกเว้น คุณไม่สามารถไม่รวมสิ่งที่คุณไม่ต้องการได้ ถ้าคุณพูดว่าไม่กับสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะมาหาคุณ ทุกครั้งที่คุณต่อต้านสิ่งใด คุณแค่เพิ่มพลังให้กับมัน และนั่นทำให้คุณห่างไกลจากตัวตนจริงของคุณ เมื่อคุณเห็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการ จริงๆ แล้วคุณก็กำลังสร้างสิ่งที่คุณต้องการในจักรวาล แต่ถ้าคุณโฟกัสที่สิ่งไม่ดีตลอดเวลา คุณก็จะห่างไกลจากสิ่งที่คุณต้องการ ยิ่งคุณอยู่นาน คุณก็จะเห็นความแตกต่างมากขึ้น และขอมากขึ้น ทุกครั้งที่คุณขอ แหล่งกำเนิดภายในคุณก็จะตอบสนองและกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องการ คุณเป็นเหมือนสัตว์สองหัวที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน เมื่อคุณต้องการสร้างสิ่งใหม่สิ่งใหม่ ทุกสิ่งที่คุณเห็นหรือสัมผัสในโลกนี้เริ่มต้นจากความคิด กฎแห่งแรงดึงดูดตอบสนองต่อคุณ และความรู้สึกของคุณที่ถูกดึงดูดไปสู่สิ่งที่คุณต้องการเสร็จสมบูรณ์ ถือเป็นการปฏิบัติตามจุดประสงค์ของคุณ เมื่อคุณไปตามกระแส คุณจะรู้สึกสบายและไม่มีอุปสรรค แต่ถ้าคุณต่อต้าน คุณจะรู้สึกต้านทาน คุณไม่สามารถแยกตัวเองออกจากกระแสชีวิตได้ คุณมีทางเลือกที่จะไปตามกระแสด้วยความสบายใจหรือไม่ก็ตาม ถ้าคุณไปตามกระแสคุณจะรู้สึกดี แต่ถ้าคุณไม่ไปตามกระแสคุณจะรู้สึกแย่ เพราะชีวิตจะดึงดูดคุณไปตามที่คุณเติบโตและเปลี่ยนแปลงไป